สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรวิ่งล่างระยะยาวนะครับเป็นสูตรเก่านะครับเข้ามายี่สิบเจ็ดงวดแล้วนะครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดงวดเนาะอันนี้เป็นของงวดที่แล้วนะครับงวดที่ผ่านมานะครับสองตัวล่างมันออก สอง สองนะครับเข้าที่เลขสองในสูตรนี้นะครับ ก็ถูก นะครับ แต่สูตรมันมีตัวเลขอยู่สามตัวนะครับ รวมงวดล่าสุดก็ยี่สิบแปดงวดนะครับก็ถือว่าเยอะนะครับ มาดูตัวเลขงวดใหม่นะครับอันนี้จะเป็นงวดที่ ยี่สิบเก้าหรือเปล่าต้องรอดูนะครับ สุดหน้า กระดาษพอดีนะครับ และวันนี้ ผมก็มีสูตรใหม่สูตรที่สองมาลงให้ด้วยนะครับอันนี้เป็นสูตรวิ่งล่างระยะยาวยี่สิบหกงวดผมให้เป็นสูตรที่หนึ่งแล้วกันครับ เป็นสูตรที่หนึ่ง ย้อนมาดูวิธีการคำนวณสูตรนี้กันนิดนึงนะครับ จะใช้หลักหมื่นบวกหลักพันสองครั้งบวกร้อยบนบวกหน่วยบนสองครั้งนะครับบวกหน่วยล่างบวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับบวกร้อยหน้าครั้งที่สองบวกหน่วยหน้าครั้งที่สองบวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่งบวกสองคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกสองบวกหนึ่ง ก็ถือว่าเข้ามาตั้งแต่งวดที่ออกศูนย์ศูนย์นะครับเข้ายาวมาเลยนะครับ นี่นะครับเข้ายาวมานะครับ ถึงแม้จะมีตัวเลขสามตัวแต่ก็ถือว่าแม่นนะครับ เข้ามายี่สิบแปดงวดแล้วเอามาดูตัวเลขงวดใหม่ ว่างวดวันที่สิบหก ธันวาคมจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับมามาดู งวดงวดใหม่นะครับเอาหลักหมื่นนะครับคือเลขหก บวกหลักพันสองครั้งหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง บวกร้อยบนเลขสองนะครับบวกหน่วยบนสองครั้งสองบวกสองได้สี่ บวกหน่วยล่างเลขสอง บวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งคือเลขหก บวกร้อยหน้าครั้งที่สองคือเลขสาม บวกหน่วยหน้าครั้งที่สองคือเลขเก้า บวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่งคือเลขสาม แล้วบวกสองคงที่นะครับ สูตรบวกสอง เท่ากับ หกหรือบวกสองได้แปด แปดบวกสองได้สิบ สิบบวกสี่ได้สิบสี่ สิบสี่บวกสองได้สิบหก สิบหกบวกหกได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสามได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้านะครับมาบวกอีกเก้า สามสิบสี่ สามสิบสี่บวกสอง สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกสอง สามสิบเก้า ได้เลขเก้าเป็นตัวเด่นสงสัยจะได้เลขเดิมนะครับ บวกสองบวกหนึ่ง เก้านะครับบวกสองได้สิบเอ็ด หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง งวดใหม่ได้เก้าหนึ่งสองนะครับงวดก่อนก็เก้าหนึ่งสองนะครับดังนั้นงวด วันที่สิบหกธันวาคมได้เลขเดิม เก้า หนึ่ง สอง อาจจะเข้าอีกหรือเปล่านี่ต้องรอดู นะครับถึงจะรู้คำตอบนะครับ ตอนนี้มันยังไม่ออกก็ตอบไม่ได้นะครับมันจะเข้าต่อหรือว่ามันจะหลุดมันยี่สิบแปดงวดแล้วนะถือว่าเยอะนะครับ ก็มีโอกาสหลุดได้เช่นกันนะครับดังนั้นท่านผู้ชมลองไปเทียบสูตรอื่นดูก่อน นะครับเดี๋ยวค่อยมาตัดสินใจอีกทีว่าจะตามหรือว่ายังไงนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูชุดสรุปของผมอีกทีเนาะอันนี้สูตร สูตรเก่านะวิ่งล่างตรงนี้ผมเอามาใส่ไว้ตรงนี้แล้วกัน มีเก้า มีหนึ่ง มีสองนะ ผมจะรวบรวมข้อมูลเอาไว้ดูในใบนี้นะมันจะได้ดูครบ ทุกสูตรว่ามีเลขอะไรบ้างนะครับ เอามาดูสูตรใหม่นะครับคราวนี้นะครับ สูตรเก่า ได้เลขเก้าหนึ่งสองเลขเดิมคราวนี้มาดูสูตรใหม่ สูตรใหม่วิ่งล่างระยะยาวนะสูตรนี้จะสิบเจ็ดงวดนะครับจะน้อยกว่าสูตรเมื่อกี้อยู่เยอะเหมือนกันนะครับแต่สูตรนี้ผมให้เป็นสูตร สูตรที่สองนะครับ ให้เป็นสูตรที่สอง สถิติน้อยกว่ากันก็ต่างกันประมาณสิบงวดเลยนะครับ อ่าเมื่อกี้ยี่สิบแปดงวดอันนี้ได้สิบเจ็ดงวดนะครับมาดูย้อนหลังงวดแรกนะครับเข้ามาตั้งแต่งวดที่ออกสามหกนะครับนี่ห้าหกเจ็ดแต่สูตรนี้จะเรียงสามตัวเลยนะครับเข้าที่เลขหก นี่นะครับถูกงวดแรก ผมอาจจะย้อนหลังให้ดูหลายงวดนิดนึงนะครับท่านผู้ชมจะได้ดู จะได้รู้นะครับว่าเข้ามาตั้งแต่งวดไหนนะครับงวดที่ออกแปดห้านะครับ เข้าที่เลขห้า อ่างวดถัดมาศูนย์หกนะครับเข้าเลขหก งวดถัดมาแปดเจ็ดนะครับเข้าเจ็ดเข้าแปด แล้วก็งวดถัดมาหนึ่งสองสามออกสองศูนย์ เข้าเลขสอง งวดถัดมาแปดเก้าศูนย์ออกศูนย์หก เข้าเลขศูนย์นะครับ แล้วก็งวดถัดมาเจ็ดแปดเก้าออกเก้าหนึ่ง เข้าเลขเก้านะครับเข้าเลขเก้า งวดถัดมาศูนย์หนึ่งสองออกสองหก เข้าเลขสอง แล้วก็งวดถัดมานะครับเก้าศูนย์หนึ่งออกศูนย์ห้าเข้าเลขศูนย์ งวดถัดมานะครับสี่ห้าหกออกหกสามเข้าเลขหก แล้วก็งวดถัดมาศูนย์หนึ่งสองออกสามหนึ่งเข้าเลขหนึ่ง งวดถัดมาห้าหกเจ็ดออกห้าแปดเข้าเลขห้า งวดถัดมานี่คำนวณได้เจ็ดแปดเก้าออกเบิ้ลเจ็ดเจ็ดเข้าเลขเจ็ด นะครับงวดถัดมาก็คือ หนึ่ง สอง สาม ออกหกหนึ่ง เข้าเลขหนึ่ง นะครับก็ถือว่า เข้ายาวหลายงวดนะครับเอามาดูอีกหน้าหนึ่งนะครับงวดที่สิบห้า คำนวณได้แปดเก้าศูนย์ออกแปดเจ็ด เข้าเลขแปด แล้วก็งวดที่สิบหก หกเจ็ดแปดออกสามเจ็ดเข้าเลขเจ็ด เอางวดที่สิบเจ็ดนะครับ คืองวดล่าสุดคำนวณได้สอง สาม สี่ออกเบิ้ลสอง สอง เข้าเลขสอง แล้วก็มาดูแนวทางงวดใหม่นะครับในงวดวันที่สิบหกธันวาคมนะครับวิ่งล่างระยะยาว ในสูตรที่สอง จะคำนวณได้เลขอะไรนะครับเอาหลักหมื่นนะสูตรก็จะคล้ายๆกับสูตรแรกเลยนะครับหลักหมื่นคือเลขหก บวกหลักพันสองครั้งหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง บวกร้อยบนเลขสองบวกสิบบนเลขห้า บวกสิบล่างเลขสอง บวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่งคือเลขห้า บวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งห้าบวกห้าได้สิบ แล้วบวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งสามบวกสามได้หกนะครับ สูตรนี้ จะบวกสามคงที่ สูตรแรกจะบวกสองนะครับจะบวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่งเหมือนกันนะครับ บวกสองคงที่แต่สูตรนี้จะบวกสาม เท่ากับ มาดูว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ หกเนี่ยบวกสองก็ได้แปด แปดบวกสองได้สิบ สิบบวกห้าได้สิบห้า สิบห้าบวกอีกสองได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกห้าได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสิบได้สามสิบสอง สามสิบสองบวกหก สามแปด สามสิบแปดนะครับมาบวกอีกสาม สี่สิบเอ็ด ได้เลขหนึ่ง นะครับสูตรมันนับเพิ่มไปเลยนะครับบวกทีละหนึ่ง หนึ่งก็เป็นสอง สองก็เป็นสาม สูตรนี้ได้หนึ่ง สอง สามนะครับ ได้หนึ่ง ได้สอง ได้สาม สูตรนี้ตัวเลขมันก็จะเรียงทีละหนึ่งนะครับดังนั้นเราก็จะได้ข้อมูลสูตรวิ่งล่างในสูตรที่สองได้หนึ่ง ได้สอง ได้สาม ก็จะมีหนึ่งกับสองที่เหมือนกันแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวที่จะมาไหมนะครับ ก็ต้องรอดูชุดสรุปนะครับเพราะว่าผมอาจจะลงสูตรวิ่งล่างให้อีกนะครับไม่ได้จบแค่สองสูตรนี้นะครับก่อนจะถึงวันที่สิบหก อาจจะมีสูตรวิ่งล่างตามลงมาอีกหลายสูตรดังนั้นดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับสูตรวิ่งบนนะครับก็ยังไม่ได้ลงเหมือนกันเดี๋ยวก็ดูนะครับ ยังจะมีสูตรสิบบนสูตรใหม่นะครับ อ่าสิบล่างก็จะมีทั้งสูตรเก่าและสูตรใหม่นะครับสูตรสิบล่างเก่าก็จะมีเข้าเหมือนกันนะครับหน่วยล่างนี่ก็มีสูตรที่หลุดเดี๋ยวก็จะลงสูตรใหม่ให้ก็รอดูไปเรื่อยๆนะครับ สูตรก็เป็นเพียงแค่แนวทางการคำนวณทางตัวเลขทางคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับผม ก็อาจจะมีสูตรที่เข้าและสูตรที่หลุดปะปนกันไปนะครับ ก็ดูแล้วก็เอาไว้ไปเทียบซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมาย ไม่รู้สูตรไหนจะเข้า ไม่รู้สูตรไหนจะหลุดนะครับ ท่านผู้ชมเป็นคนตัดสินใจเอานะครับ ถ้าชอบค่อยนำไปเป็นแนวทางนะครับ หรือจะรอดู ผมสรุปก่อนก็ได้นะครับ วิ่งล่างชนตัวไหนนะ งวดนี้ ก็ตามล่าหาเลขเด็ดนะครับ ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนใครชอบแนวทางลาวพัฒนานะครับ โอ้วันนี้ ไม่ไม่ควรพลาดเลยเนาะ ใครที่ชอบแนวทางลาว นะครับ ใครที่ชอบแนวทางลาวพัฒนานะครับ ติดตาม สูตรคำนวณได้ที่ช่องนะครับ สูตร สูตรหวยลาว หกสิบสี่ นะครับ นี่ตามไปได้ที่ช่องนี้นะ สูตรเข้ามาน่าจะสามงวดติดแล้วนะ นะครับเออสูตรเข้ามาในสามงวดติดแล้วนะครับ ใครที่เป็น แฟนพันธุ์แท้นะครับ สูตรสูตรหวยลาวนะครับ ก็ตามไป ดูแนวทางได้นะครับ ไม่ควรพลาดนะ วันพุธที่จะถึงนี้นะครับ มีโอกาสสูงจะเข้าเป็นงวดที่สี่นะครับ อันนี้ก็บอกเอาไว้ก่อนนะครับสำหรับคนที่ชอบแนวทางลาวพัฒนานะ ผมจะแยกไว้ไว้อีก อีกอีกช่องหนึ่งนะครับ ส่วนช่องนี้จะเป็นรัฐบาลไทยอย่างเดียวนะครับ ส่วนช่องนี้จะเป็นรัฐบาลไทยอย่างเดียว อันนี้งวดที่ผ่านมานี่ลาวนี่แตกนะครับ ก็รับทรัพย์ไปเต็มๆนะ วันพุธนี้มาลุ้นต่อนะครับ ส่วนรัฐบาลไทยเราก็ต้องตามล่าหาเลขเด็ดเหมือนกันนะครับ ก็ตามล่าหาเลขเด็ดเหมือนกันนะครับ แต่ก็ยังมีเวลาคิดอีกหลายวันนะครับ ก่อนจะถึงวันที่สิบหกนะครับ ก็ดูไปเรื่อยๆก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ทั้ง เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่นะครับ เอาในคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับสำหรับสูตรวิ่งล่างนะครับ ส่วนในคลิปหน้าจะลงสูตรไหนให้ก็รอติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ